ครับนักเรียนเห็นหน้าจอที่อาจารย์แชร์ให้ดูไหมครับ กดเปิดไมค์แล้วตอบอาจารย์มาหน่อยครับ
เห็นค่ะ
อ่าขอบใจมากสราวุธ อ่ากลับมาที่นะครับตัว กลับมาที่ภาษา C ของเรานะครับโปรแกรมภาษา C นะครับเมื่อกี้อาจารย์อธิบายบอกว่าถ้าเกิดเราจะคอมเมนต์นะครับหรืออธิบายบรรทัดว่าบรรทัดนั้นหมายถึงอะไร คล้ายๆกับการเขียนโน้ตไว้ เวลาเราเขียนโปรแกรมไปหลายบรรทัดเราอาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็ให้เราใส่เครื่องหมายนะครับ slash slash แล้วก็ตามด้วยข้อความที่เราจะพิมพ์เราจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถพิมพ์ไปได้โดยที่ข้อความหลังจากเครื่องหมาย slash สองตัวเนี่ยมันจะไม่แสดงผลออกมานะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือใส่เครื่องหมายนะครับ slash แล้วตามด้วยดอกจัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยดอกจัน slash นะครับเสร็จแล้วข้อความที่เราจะพิมพ์นะครับ นะครับ เราจะใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ slash ดอกจันแล้วก็ดอกจัน slash เวลาเรา run นะครับ run ตัวนี้ ตรงที่เราคอมเมนต์ไว้เนี่ยมันก็จะไม่แสดงผลออกมานะครับจะแสดงผลแค่ตัวคำสั่ง printf ก็คือตัวอักษรตัวสีฟ้านะครับ แล้วก็ตัว slash n ก็ไม่แสดงออกมาเพราะว่ามันเป็นคำสั่งให้ มีการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพราะนั้นแล้วในการคอมเมนต์นะครับก็คือ ใช้ได้สองแบบนะครับก็คือจะใส่เครื่องหมาย slash สองตัว นะครับ ติดกันหรือ slash ดอกจันแล้วตามด้วยข้อความแล้วก็ดอกจัน slash ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าต่อไปนะครับคำสั่ง scanf คำสั่งนี้คือเป็นการรับ รับค่าทางแป้นพิมพ์นะครับคำว่า scanf เราจะกดตัวเลขเนี่ยที่แป้นพิมพ์นะครับเสร็จแล้วตัวเลขที่ก็คือค่าของข้อมูลเนี่ย ที่เรากดลงไปมันจะมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า score นะครับที่เราตั้งไว้เป็นแบบ integer ตรงบรรทัดที่สี่ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว if if ก็คือตัว ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ว่าเงื่อนไขเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาตัวแปรสกอร์มาตรวจสอบว่าน้อยกว่า ห้าสิบ หรือไม่นะครับ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ให้แสดงข้อความว่า fail นะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขมันเป็นเท็จนะครับ ให้แสดงข้อความว่า pass นะครับ ปิดท้ายประโยคนะครับ ทุกบรรทัดด้วยเครื่องหมาย semicolon ยกเว้น บรรทัด include กับ main นะครับ ตัวนี้ อาจารย์ทอมถามหน่อยนะครับ สมมติว่าเราคีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ เป็นตัวเลข สิบห้า นะครับ มันจะแสดงข้อความว่าอะไรออกมาครับ สมมติว่าอาจารย์จะใส่ตัวเลข สิบห้า ถ้าอาจารย์กด enter นะครับ มันจะแสดงข้อความอะไรออกมาครับ ขอหนึ่งคนครับ ตอบคำถาม เปิดไมค์แล้วตอบคำถามครับ
Fail บ่ค่ะ
แสดงคำว่า fail นะครับ ขอบใจมาก นี่รัชพร นะครับ มันจะปริ้นคำว่า fail นะครับ F A I L ออกมานะครับ อาจารย์จะลองกด enter เห็นไหมครับ กด enter อ่าทำไมมันขึ้นว่า pass ออกมาด้วย fail อ่าอาจารย์ลืมใส่คำว่า else นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มี if แล้วก็มี else นะครับ e l s e สิบห้า มันต้องขึ้นคำว่า fail อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า เงื่อนไขที่มันเป็นเท็จนะครับ ก็คือจะต้องขึ้นคำว่า pass นะครับ เงื่อนไขไหนที่จะเป็นเท็จก็คือ สมมติว่าอาจารย์ใส่ตัวเลขหกสิบ นะครับ ถ้าหกสิบมันต้องขึ้นข้อความว่าอะไรครับ
พาสค่ะ
อ่า pass นะครับ เพราะว่าเราก็มาแทนค่าตัวนี้ครับ สกอร์นะครับหกสิบน้อยกว่าห้าสิบมันเป็นเท็จแล้ว มันเป็นเท็จมันก็จะมาขึ้นข้อความที่อยู่ตรงคำว่า else นะครับ ก็คือคำว่า pass อ่าตัวนี้อาจารย์ใส่ตัวเลขหกสิบไปนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์กด enter เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่า pass ตัวนี้เราเอามาทำเป็นโปรแกรมตัดเกรดนะครับ โปรแกรมตัดเกรดให้กับนักเรียนได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเขียนโปรแกรมตัดเกรดให้ดู นะครับ สกอร์ก็คือเป็นคะแนนนะครับ ถ้าใครได้ น้อยกว่า ห้าสิบ นะครับ ให้แสดงเกรดเป็น เกรดศูนย์ นะครับ ถ้า ถ้าได้นอกเหนือจากนั้นก็คือหมายความว่า ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปนะครับ ก็ให้ได้เป็นเกรด เกรดหนึ่ง นะครับ นะถ้าได้ศูนย์ถึงสี่สิบเก้าเนี่ยให้ได้เกรดศูนย์นะครับเพราะว่าตัวนี้น้อยกว่าห้าสิบ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จหมายความว่าห้าสิบขึ้นไปให้ได้เป็นเกรดหนึ่งนะครับ อาจารย์ลอง compile นะครับแล้วก็ลอง run สมมติว่าเราได้สี่สิบเก้านะครับคะแนน คะแนนของใครก็ไม่รู้เลยแต่ว่าในห้องเราไม่มีนะครับเพราะว่าเกินเกินจากสี่สิบเก้าไปทุกคนนะครับ อาจะแสดงข้อความอะไรออกมาครับ
ศูนย์ค่ะ
อาจะแสดงเลขศูนย์ออกมานะครับอาจารย์ลองกด enter เห็นไหมครับ ได้เป็นเลขศูนย์ออกมา ทีนี้เกรดมันมีอยู่หลายเกรดใช่ไหมครับ มีเกรดสองเกรดสาม เราจะรู้ได้ยังไงว่าใคร คะแนนเท่าไหร่จะได้เกรดสองเกรดสามนะครับมันก็จะมี if นะครับ if ซ้อนกัน นักเรียนเปิดหนังสือ เปิดหนังสือดูตามก็ได้นะครับ if ซ้อน if หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้า if ซ้อน if นะครับ อ่าบรรทัดที่เจ็ดเรามี if อยู่หนึ่งตัวนะครับเราก็ใส่บรรทัดที่แปดนะครับ ใส่คำสั่ง if นะครับแล้วก็ตรวจสอบเงื่อนไขก็เอาตัวแปรสกอร์นะครับมาตรวจสอบ น้อยกว่า หกสิบ นะครับ int f ถ้าหกสิบนี่จะได้ได้เกรดอะไรครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปนะครับ มันจะได้เป็นเกรดหนึ่งใช่ไหมครับ ส่วนตัวนี้ อ่าตัวนี้อาจารย์ลบออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ if เพิ่มเข้าไปอีก สกอร์ น้อยกว่าเจ็ดสิบ ถ้าน้อยกว่าเจ็ดสิบนี่จะได้เกรดอะไรครับ
เกรดสองค่ะ
อ่าเกรดสองนะครับ อันนี้อาจารย์บรรทัดที่แปดนะครับปิดประโยค if score น้อยกว่าแปดสิบ ตัวนี้จะเป็นเกรดอะไรครับ
สามค่ะ
เกรดสาม แล้วเกรดสี่อยู่ตรงไหนครับ เราต้องใส่ if อีกไหมเกรดสี่ เรามีอยู่สี่เกรดเนาะ เราต้องใส่ if อีกไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่าไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขก็จะเป็น else นะครับ else ตัวนี้ก็จะใส่เป็น สี่อยู่ตรงนี้ นะครับ หมายความว่าใครที่ได้ตั้งแต่ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็ให้แสดง เกรดสี่ตรงนี้ออกมาเลย นะครับ จะลอง compile นะครับ error เป็นศูนย์ลองรันครับ ปริชยาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
คิดว่าตัวเองจะได้กี่คะแนนวิชานี้ คิดว่า ได้กี่คะแนนครับ
บ่รู้ค่ะ
คิดว่าเอามาตัวเลขสักหนึ่งตัว ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคิดว่าได้กี่คะแนน
สามสิบค่ะ
สามสิบมันไม่ผ่านนะ สามสิบมันได้เกียรติศูนย์นะครับ อ่าตอบใหม่ให้โอกาสตอบ
หกสิบค่ะ
โอ้คือได้หน่อยจ้ะ อ่าสมมติว่าปริชยาได้หกสิบนะครับ หกสิบเนี่ยมันต้องแสดงเกียรติอะไรออกมาครับ สลาวุธถ้าได้หกสิบคะแนนจะได้เกียรติอะไรครับ
เกรดสองค่ะ
อ่าต้องได้เกียรติสองนะครับ อาจารย์ไปกด enter อ่าทำไมมันเป็นสองสามเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ที่จริงต้องขึ้นแค่เลขสองมานะครับ ถ้าหกสิบต้องขึ้นเป็นเกียรติสองแต่ว่ามันขึ้นเลขสามมา if else เดี๋ยวลองเลขอื่นดูนะครับ แปดสิบ ได้เกรดสี่เห็นไหมครับ ถ้าแปดสิบเนี่ยได้เกรดสี่แต่ว่าทำไมได้หกสิบมันขึ้นเลขสาม หกสิบ ทำไมมันขึ้นสองสาม คิวรัน หกสิบ เอถ้าหกสิบมันขึ้น เลขสองกับสาม ถ้าห้าสิบ ห้าสิบ อ้าว หนึ่งสองสามสี่ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ไปหาหาที่จุดที่ผิดพลาดก่อนนะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้ครับการใช้ if if ซ้อนกันนะครับ อาจารย์ลืมใส่คำสั่งอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปหาดูก่อนนะครับมันมีข้อผิดพลาดอยู่นิดนึง อันนี้คือการใช้ if นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อวานนี้ที่อาจารย์ค้าง นะครับค้างพวกเราไว้ว่า เครื่องหมายนะครับถ้าเป็นเท่ากับ สมมติว่าสกอร์เท่ากับห้าสิบ นะครับก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับสองตัว แบบนี้นะครับ สมมติว่าเราคีย์เลขห้าสิบเข้าไปมันจะแสดงศูนย์ถึงสี่สิบเก้าแบบนี้นะครับ อาจารย์แก้ตรงนี้ให้เป็นห้าสิบดีกว่าห้าสิบ นะครับ แล้วก็บรรทัดนี้ก็จะเป็น not ห้าสิบ อ่าสมมติว่าเท่าถ้าตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับเท่ากับห้าสิบให้ปริ้น เลขห้าสิบออกมาถ้าเป็นเลขอื่นให้ปริ้นคำว่า not ห้าสิบออกมานะครับ compile แล้วก็ลองรัน นะครับอาจารย์ลองใส่เลข สี่สิบเก้านะครับ ถ้าสี่สิบเก้ามันต้องแสดงข้อความอะไรออกมาครับ ขอหนึ่งคนครับเปิดไมค์แล้วตอบอาจารย์หน่อย
อิหยังเกาะค่ะ
ถ้าเราใส่เลขสี่สิบเก้ามันจะแสดงข้อความอะไรออกมาครับ
น็อตห้าสิบ
not ห้าสิบนะครับต้องแสดงคำว่า not ห้าสิบเพราะว่าเงื่อนไขตัวนี้มันเป็นเท็จนะครับเท็จก็ไม่ออกตรงที่ else นะครับอาจารย์กด enter นะครับ อ่าแสดงข้อความ not ห้าสิบ นะครับถ้า เราใส่ตัวเลขห้าสิบลงไปมันก็จะแสดงเลขห้าสิบออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับอาจารย์กด enter เห็นไหมครับก็แสดงเลขห้าสิบออกมาอีกตัวหนึ่งอันนี้คือการใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับทีนี้เมื่อวานอาจารย์ค้างไว้ว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่เอาเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับเวลาพิมพ์เราก็จะใส่ตัวเครื่องหมายตกใจด้านหน้าเครื่องหมายเท่ากับนะครับอันนี้คือไม่เท่ากับห้าสิบนะครับอันนี้อาจารย์ก็จะมาเปลี่ยนจะเป็นหนึ่งถึงสี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสมมติแบบนี้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้าสิบอันนี้ตัวดำเนินการเมื่อกี้เป็นเท่ากับอันนี้เป็นไม่เท่ากับนะครับ if score ไม่เท่ากับห้าสิบให้แสดงเลขหนึ่งถึงสี่สิบเก้าแล้วก็ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเสร็จแล้วก็รันนะครับใส่ห้าสิบเข้าไปมันจะแสดงข้อความอะไรออกมาครับใครยังไม่เคยตอบลองตอบหน่อยครับเปิดไมค์แล้วก็ตอบอาจารย์มาหรือให้เรียกชื่อเอาพัชราพรครีมตอบอาจารย์หน่อยว่าจะแสดงข้อความอะไรออกมาครีมอยู่ไหมอนันต์อนันต์อยู่ไหมครับภาคภูมิอยู่ไหมครับสุวนันท์อ้าวไปไหนหมดแล้วเนี่ย
แสดงหยังค่ะ
ก็เนี่ยครับอาจารย์ถามว่าจะแสดงข้อความอะไรออกมาถ้าเกิดเราใส่เลขห้าสิบมันจะมีสองข้อความเนี่ยครับตรง printf นี่สองตัวนี้จะแสดงตัวไหนออกมาใครตอบได้ครับลองตอบหน่อยอาทิตยาครับตอบหน่อยครับตอบแทนเพื่อนหน่อย
ห้าสิบบ่คะ
ถ้าสกอร์ไม่เท่ากับห้าสิบใส่เลขห้าสิบลงไป มันก็จะปริ้นนะครับปริ้นเลขห้าสิบออกมานะครับเพราะว่าเงื่อนไขตัวนี้มันเป็นเท็จก็อาทิตยาก็ตอบถูกนะครับเงื่อนไขเป็นเท็จแต่ถ้าเราใส่เป็นตัวเลขอื่นถ้าเราใส่เป็นตัวเลขสองนะครับมันก็จะพิมพ์หนึ่งถึงสี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยก็คือเงื่อนไขตัวด้านบนนะครับเงื่อนไขตรงบรรทัดที่เจ็ดอันนี้คือการใช้ if นะครับแล้วก็การใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับในตัวข้อสอบนะครับก็อาจารย์จะมีให้พวกเราได้ได้เขียนนะครับคล้ายๆแบบนี้นะครับพวกเราแคปหน้าจอตัวนี้ไว้นะครับแคปโค้ดตัวนี้ไว้แคปหรือยังครับ
แคปแล้วค่ะ
อ่าตอนที่เราไปทำข้อสอบนะครับมันจะมีทั้งทั้งข้อการแล้วก็ข้อเขียนนะครับข้อเขียนก็จะให้เขียนคล้ายๆแบบนี้นะครับคล้ายๆนะก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ข้อความที่จะแสดงก็ดูตามโจทย์ว่าโจทย์ก็ให้แสดงข้อความอะไรนะครับอันนี้ย้อนกลับมาที่โปรแกรมตัดเกรดของเรานะครับอาจารย์ใส่นะครับ else if นะครับ E L S E E L S E เมื่อกี้อาจารย์ใส่ if เฉยๆมันก็เลยออกออกตัวเลขเกรดเนี่ยมาต่อกันนะครับใส่เป็นแบบนี้นะครับ else if แล้วก็ลองรันนะครับสมมุติว่าใส่ได้คะแนนนะครับหกสิบห้า หกสิบห้าต้องเป็นเกรดอะไรครับฟิวเจอร์สราวุธ
ค่ะ
หกถ้าได้หกสิบห้าต้องได้เกรดอะไรครับ
หกสิบห้าเกรดหนึ่งค่ะ
หกสิบห้า
โอ้ยเกรดสองไหมค่ะ
ได้เกรดสองต้องได้เกรดสองนะครับอาจารย์ลอง
เกรดสอง
enter นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเลขสองแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดเอ่อนิรัชพรครับ ถ้าเจ็ดสิบเจ็ดต้องได้เกรดอะไรครับ
เกรดสามค่ะ
อ่าก็จะเข้าเงื่อนไขนี้นะครับเจ็ดสิบเจ็ดน้อยกว่าแปดสิบเก้าก็จะได้เกรดสามกด enter ครับ แสดงเกรดสามออกมา แปดสิบสี่พัชราพรมาหรือยังครับ
ค่ะ
อ่าถ้าคะแนนได้แปดสิบสี่จะได้เกรดอะไรครับ
เกรดสี่อยู่ค่ะ
อ่าต้องได้เกรดสี่นะครับเข้าสู่เงื่อนไขตัวนี้นะครับเงื่อนไขตัว else ตัวตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เพราะว่าแปดสิบสี่คือมันไม่มีเงื่อนไขทั้ง ตั้งแต่บรรทัดที่เจ็ดลงมามันไม่เข้าเงื่อนไขมันก็เลยมาสู่เงื่อนไขสุดท้ายก็คือ else ตัวนี้นะครับต้องพิมพ์เลขสี่ออกมานะครับก็จะได้เป็นเกรดสี่โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้เนื้อหาของบทที่หกนะครับก็หมดแล้ว เนื้อหาบทที่หก อ่าในตอนเช้านะครับก็จะเป็นของบทที่หกเดี๋ยวอาจารย์จะให้ทำแบบฝึกหัดนะครับใน Google Classroom ทำแบบฝึกหัดเสร็จนะครับตอนบ่ายเราก็จะมา เนื้อหาของบทที่เจ็ดนะครับ บทที่เจ็ดหน้าหนึ่งร้อย สามสิบสี่ นะครับจบบทที่เจ็ดแล้วเราก็จะอาจารย์ก็จะบอกตัวแนวข้อสอบนะครับ เพราะนั้น ต้องอยู่ตอนเช้าด้วยตอนบ่ายด้วยนะครับ อ่าไปทำแบบฝึกหัดนะครับที่ Google Classroom ครับเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ ให้งานนะครับ งานแบบฝึกหัดนะครับที่ หกจุดสอง อ่าแล้ว หกจุดหนึ่ง อาจารย์ไปไหน หกจุดหนึ่ง อาจารย์ข้ามไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำนะครับแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่ง งานของชั้นเรียน ครับอาจารย์มอบหมายนะครับมันมันจะสลับกันนิดนึงนะครับเมื่อวานเราทำ หกจุดสอง <coughs> วันนี้เรามาทำ หกจุดหนึ่ง นะครับที่จริงต้องทำ หกจุดหนึ่ง ก่อนนั่นแหละแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ หกจุดสอง เนี่ยมี บางคนที่ยังไม่ส่งนะครับใครที่ยังไม่ส่งก็ทำส่งมานะครับแล้วก็ หกจุดหนึ่ง นะครับก็คืองานของ ช่วงเช้านะครับเราก็ทำทั้ง หกจุดหนึ่ง แล้วก็ หกจุดสอง ให้เสร็จนะครับ แบบฝึกหัดละห้าคะแนนนะครับ ส่วนตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายเราจะขึ้นเนื้อหาของบทที่เจ็ดนะครับหลังจากจบเนื้อหาของบทที่เจ็ดแล้วก็จะ ได้ รู้แนวข้อสอบนะครับแล้วก็ พักหนึ่งวันก็คือวันพุธนะครับ เสร็จแล้ววันพฤหัส สิบโมง ยี่สิบนาทีนะครับเราจะทำการสอบปลายภาคนะครับ โอเคเนื้อหาในวันนี้นะครับมี ข้อสงสัยตรงไหนไหมครับมีใครสงสัยตรงไหนไหม อาทิตยาสงสัยตรงไหนไหมครับ
บ่ค่ะ
อ่าไม่สงสัยนะปริชยาสงสัยตรงไหนไหมครับ ไม่มีนะ อนันต์ครับสงสัยตรงไหนไหม อนันต์ยังอยู่ไหม อ่าถ้าไม่มีข้อสงสัยนะครับ เราก็ไปทำ แบบฝึกหัดนะครับที่ หกจุดหนึ่ง ใน Google Classroom นะครับ เสร็จแล้วก็ไปทานข้าวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงมาคลิกที่ลิงก์นะครับ ลิงก์นี้เลยนะ ลิงก์เดิมนี่แหละนะครับ คลิกเข้ามาที่ลิงก์นี้แล้วก็มาเรียนออนไลน์ในช่วงบ่ายนะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะบอกแนวข้อสอบนะครับ โอเคครับ เจอกันตอนบ่ายโมงครับ